สวัสดีครับผมช่องบาร์บิ๊กไบค์บน YouTube แล้วก็ bigbike มือสองเพจ เอส ซี ซี Big Bike นะครับบน Facebook ตอนนี้นะผมพาเยาวรุ่นวัยรุ่นทั้งหลายมาอยู่กับ Kawasaki Ninja สี่ร้อย ปี สองพันยี่สิบ ตัวล่าสุดนะ ตอนนี้สีปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็เปิดไปที่เรียบร้อยแล้ว ก็อาจจะยังไม่ล่าสุดของที่สุดนะผม แต่ก็ถือว่ามายังใหม่อยู่แหละ ตอนนี้นะผมผมอยู่กับ สองคัน เป็นตัวท็อปสุดก็จะชื่อว่า สี่ร้อย High Grade แล้วก็ตัวที่เป็น standard นะครับ ก็คือตัวธรรมดาเอ่อเวลาคาวาซากิขายนะ ถ้าเป็น gen ที่ผมออกก็จะเป็นตัว gen ปี สิบแปด สิบเก้า ตัวสีที่มันจะมีสีเขียว เขาเรียกว่าอะไรวะ สีเขียว เค อาร์ ที นะ แต่ผมตอนนี้มันน่าจะเหลือแค่ตัว High Grade กับตัว standard แล้วนะ standard นะผมก็สเปคเครื่องยนต์ปกติเลยนะ สตาร์ทกุญแจธรรมดานะครับ แต่นี้ผมจะมีพวกไอ้ที่ติดมือถือแถมมาหน่อย ถ้าไม่ชอบผมเดี๋ยวผมแกะให้ อันนี้ผมขายตามสภาพเดิมก่อนนะครับผมนะ ก็ตัวนี้ได้เป็นตัวถังสีดำนะครับผมนะ แล้วก็โครงเฟรมสีดำอยู่ข้างในไม่เห็นหรอก แล้วก็จะได้นี่ตัว fairing จะเป็นสีขาวนะครับ fairing อยู่ตรงนี้นะ fairing สีขาว อ่าคาดด้วยสีแดง ตัวนี้ถ้าจะลงในเล่มก็จะเป็นสามสีนะครับ ก็คือว่าแดงขาวดำดำขาวแดงประมาณนี้ ปลายท่อเดิมนะครับ คอนิ้วสองเอ่อคอท่อสองนิ้ว slip-on นะ สามารถใส่ท่อได้โดยตรง หรือจะหาสลิปมาสวมให้มันได้รูปทรงก็ได้ เผื่อใครอยากจะเปลี่ยนท่อนะครับ ตัวนี้ก็สเปคอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด แรงม้ารอบตัดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย รอบ ถือว่าเป็นรถที่มี รอบค่อนข้างจัดเหมือน r3 นะครับผมนะ เป็นสปอร์ตที่มีรอบค่อนข้างจัดนะลองดูมุมกว้างๆกันบ้าง คันนี้ก็สามารถลากรอบที่ถึง หมื่นสองพัน ข้อดีของรอบลึกก็คือว่ามันขับสนุกขับมัน และถ้าเปลี่ยนท่อหน่อยเนี่ยเสียงมันค่อนข้างที่จะหวาน เสียงมันจะฟิวเลยล่ะสำหรับหมื่นรอบนะรถหมื่นรอบนะครับผมก็โอเค คันนี้ผมวางดาวเริ่มต้นผมขออยู่ที่ประมาณ หมื่นห้าพัน แล้วกันนะผมถ้าวางดาวเริ่มต้นที่ หมื่นห้าพัน นะ ผมขายสุดอยู่แค่ หนึ่งสาม หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน เองสำหรับรถปี ยี่สิบ ด้วย วางดาวเริ่มต้น หมื่นห้าพัน ผ่อนตกประมาณ สามพัน ปลายๆนะผม สามพัน ปลายๆสี่ปี ผ่อนไม่เยอะถือว่าผ่อนถูกมากนะ เพราะแต่ก่อนนี่ขายราคานี้แทบไม่เห็นเลยสำหรับปีนี้แต่ว่าให้ราคาถูกแล้วกัน ตัวนิยมน่าจะขายแพงไม่ได้ ตัวนิยมต้องขายถูกๆนะครับ แล้วก็ตัว high grade ตัวนี้มีของแต่งที่แตกต่างกันคือชิวหน้านะครับ จะเป็นชิว smoke ชิวสี smoke เลย แล้วก็ได้ตัวกันล้มข้างของโมริเทคกันล้มเดิมจะเป็นแค่ยางนะผมกระจอกงอกง่อย ยางยางแข็งแต่ว่าข้ออ่อนๆ ตัวนี้โมริเทคอลูมิเนียมหนาทั้งอันนะครับ ข้อดีคือการล้มข้างได้ประสิทธิภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ถ้าสไลด์ล้มด้วยความเร็วก็ลดลดหล่อนกันไป ตัวนี้ก็สเปคเหมือนกันนะครับ แต่ว่าได้กุญแจ keyless นะ มาดู keyless ของมัน keyless ตรงนี้กุญแจนะครับ คุณไม่ต้องกดเลย คุณแค่พกกุญแจใส่กระเป๋าไปเฉย สัญญาณมันจะทำการ take รหัสจับรหัสเอง แล้วคุณก็ติ๊กทีหนึ่งปึ้ง ไฟจะติดตรงนี้แป๊ก แล้วคุณก็บิดสตาร์ท ปุ๊บปกติเลยนะครับผม อันนี้คือข้อดีของ keyless มันการขโมยได้นะ การขโมยเอ่อการพวกที่ว่าแทงคอสตาร์ท พวกที่มันตัดต่อสายไฟนะครับผมนะ แต่ว่ารถเดิมๆมันปลอดภัยอยู่แล้วนะ แต่นี้พูดถึงเฉยๆ เพราะว่าตัว keyless ตัวนี้เป็นสัญญาณเข้ารหัสนะครับผมผ่านของ อี ซี ยู ก็เป็นระบบความปลอดภัยที่สะดวกสบาย แล้วก็รถใหม่ๆเนี่ยจะใช้เยอะนะ แต่ว่ามอไซค์ไม่ค่อยเห็น มอไซค์จะเห็นเป็นบางรุ่นนะครับผม แต่ว่ารุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าจับน่าจองเหมือนกัน เพราะราคา up มาแค่หมื่นเดียวนะ จากตัว standard ตัวนี้จะเปิดอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ วางดาวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จะผ่อนอยู่งวดละ สี่พัน บาทถ้วน แค่ สี่ ปีผ่อนสั้น ได้สเปครถแบบนี้ ได้ของแต่ง แบบนี้ แต่งไม่เยอะ แต่ว่ามีนะมีการ์ดหม้อน้ำ มีกันล้มข้าง มีชิล ส่วนแค่กันล้มข้างเนี่ย สองพัน กว่าบาทแล้ว แล้วก็ได้พวกกันขโมยกันขโมยเนี่ยคุ้มแล้วนะครับผมนะ ไปติดเองก็หลักพันอ่ะ แล้วก็ต้องตัดต่อสายไฟด้วย แต่อันนี้ของเดิมโรงงานเลยนะครับผมนะ ขายได้ราคานะ ก็เปิดถูกๆนะผม วางดาวหมื่นห้าเท่ากัน คันนี้จะผ่อนอยู่ประมาณ สามพัน ปลายๆ สามพันแปดร้อย สามพันเก้าร้อย นะ คันนี้ก็จะผ่อนอยู่ สี่พัน ไม่เกิน สี่พันหนึ่งร้อย สี่ ปีนะครับผม สนใจก็โอนจองมา สองพัน บาทนะครับผมนะ จัดไฟแนนซ์ฟรี ภาษีฟรี พรบฟรี จัดส่งรถทั่วประเทศไทยฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ลูกค้าวางเงินดาวน์แค่ สองพัน ไปเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้าน จัดส่งรถถึงหน้าบ้านนะครับ รับรถค่อยวางเงินดาวน์ ถ้ารถไม่ผ่านนะผม ไม่ต้องจ่ายเงินดาวน์เพิ่ม แค่นั้นแหละรู้เรื่อง สนใจคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ไปนะครับผมนะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม